วันนี้ผมเอาเจ้าฮอนด้าขอดตัวใหม่นะครับเป็นเครื่องยนต์พันห้าเทอร์โบนับเลขไม่เก้าหมื่นห้ามาปรับราคาใหม่จากราคาเดิมเก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับตัวนี้คือรุ่นหนึ่งจุดห้าเอียร์เทอร์โบนะครับคันนี้วันนี้เราลดราคาไปหนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับเราปรับราคาลงแสนสามนะครับคันนี้ราคาเสนอขายเหลือเพียงแปดแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับรับส่วนลดไปแสนสามกับรถมือแดงป้ายเดียวประวัติตรงศูนย์แบบนี้ นะครับผมบอกเลยว่าใครได้คันนี้ตอนนี้คุ้มมากนะครับเป็นของที่ดีที่สุดสําหรับคนที่ชอบใช้รถมือสองนะผมบอกเลยว่าปีนี้คือปีทองของนักช็อปนะครับปีนี้คือปีทองของนักช็อปเลยนะครับ859้า้นะฟรีได้รถแบบนี้นะบอกไฟฟ้าคู่นะครับ859านะครับนะดูรถนะเดิมๆสวยสวยเนียนนะครับบุ๊กเซอร์วิสครบนะครับเครื่องมือแม่แรงอุปกรณ์นะดูนะนี่คู่มือมีให้นะครับบุ๊กเซอร์วิสวารันตี นะครับบุกเซอร์วิสวารันตีคันนี้เลขไม้เก้าหมื่นห้านะครับตอนนี้เข้าศูนย์ตอนเลขไม้สุดท้ายคือ8ปดหมื่นเจ็ดตอนระยะเก้าหมื่นกิโลเข้าตรงระยะต่อไปก็คือหนึ่งแสนโลนะครับสบายใจเรื่องมแมนเทนแนนซ์เพราะว่าคันนี้เป็นรถหน่วยงานปดประจำการนะครับกุญแจสมาร์ทคีย์เลสครบ2ดอกราคาลดไปแสนสามสวัสดีครับสวัสดีเอซีครับนี่อยู่ผมเดทออโต้นะครับวันนี้เอารถมาหั่นราคาอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่เป็นเอฟซีผมที่ผมเคยแจ้งไว้เนาะที่ผมบอกว่าปรับราคาทั้งบริษัทเราปรับจริงนะ นะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ราคาหายไปประมาณ1น0 0 0 0 0สานะคันนี้คันเดียวเลยนะลดราคาไปแสนสามนะครับคันนี้คือ Honda Accord นะครับเป็นโฉมปัจจุบันเลยนะเป็น G10 นะโฉมปัจจุบันเลยเป็นเครื่องยนต์หนึ่นะครับเทอร์โบนะรุ่นนี้เป็นรุ่น EL สีเทาดำนะครับเป็นรถโฉมปัจจุบันเลยม i n เนอร์เชนล่าสุดเลยนะครับระบบด้านหน้าของสว่างเป็น l e d หมดแล้วนะครับนะราคาเดิมนะ ตอนนี้ตั้งไวต้ตอนแรกมันอยู่989,000นะครับวันนี้ราคาใหม่ลดไป130,000บาทเหลือ859,000เหลือ859,000จริงๆแล้วนะฟรีดาว่อน1,006นะครับราคานี้ผูกกับป้ายแดงเยอะมากนะครับผมบอกเลยคันนี้มือเดียวป้ายแดงไม่90,000นะครับด้านหน้านี่กระจังตรงรุ่นเลยนะครับเป็นตัวแอ c o คอร์ดนะครับ G10 1.5 EL Turbo นะครับไฟหน้าเป็น Full LED นะเป็น Full LED แล้วคือจะไม่มีตัวหลอดที่เป็นหลอดไส้เลยนะครับจะเป็นไฟหน้า LED เต็มดวงแบบนี้นะครับเต็มดวงเลยนะและคันนี้ประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะเพราะว่าเป็นรถหน่วยงานโปร,ประจำการนะครับรถปี2019นะ3สามปีปลดนะครับเราประมูลเข้ามานะครับกระจังหน้าโครเมี่ยมตรงรุ่นนะครับตัวนี้รถเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะมีคู่มือบุคเซอร์วิสครบนะครับไฟหน้า l อ d นะครับมาพร้อมตัวเดทาร์มานิ่งไลท์ เขาเรียกว่าไฟหน้าแบบฟูลเซตแบบนี้ก็คือเต็มหมดเลยนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับชุดกันชนหน้าสนิทเลยนะแล้วดูเงาแสงนะครับเงาแสงรถตั้งแต่ข้างหน้าจนข้างหลังนะครับสีเดียวกันทั้งคันหมดเลยนะคันนี้เป็นดิสเพกสีล้อนะครับคันนี้ก็ลัดด้วยยางตัวโยโกฮาม่ามาให้นะยางเป็นของรุ่นแอดวนนะครับโยโกฮาม่านะยางก็เป็นปี21เนะครับเป็นยางแบบว่าอินไซเอาไซด์มันจะมีหน้าเดียวถ้าจะสับอะไรก็ต้องถอดสลับล้อเอา นะครับเป็นที่สี่ล้อช่วงล่างเดิมนะครับแอนคอร์ถือว่าเป็นรถผู้เลี้ยหาระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยความยาวความกว้างที่สุดยอดเลยนะถ้าเทียบกับพวกโตโยต้าแคมรี่ก็ไซส์แบบมาตรฐานรถใหญ่นะครับเป็นเก่งไซส์ใหญ่นะกระจกคอนด้าแท้เดิมนะบานหน้านะพาษีต่อแล้วนะหมดหกดนะคันนี้ลดราคาไปแสนสามนะครับป้ายแดงมือเดียวก็จบมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับกุญแจสมาร์ทคีย์เลสสองดอกนะครับ ตัวรถสแตนดาร์ดเดิมโรงงานนะครับรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานเช่นกันที่เอามารีวิวซ้ำวันนี้เพราะว่าด้วยราคาที่ปรับใหม่นะประหยัดไป1นึ0 0 0สบาทนะครับเหลือ8ปดแ0 0ห้าบาทกับ Honda a c c o r d นะครับหนึ่งจุดห้าเอลเคันนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะเป็นเครื่องยนต์หนึ่งพันห้าร้อยะจริงๆมันก็เป็นเครื่องยนต์ตัว L 1 5นะที่อยู่ในรถตระกูลคอด้าทั้งหลายนะครับเราแต่ว่ามันมาปรับใหม่นะทำงานควบคู่กับตัวเทอร์โบชาร์จ แล้วก็มีการปรับดีเทลเล็กๆน้อยๆนะครับทาให้มีแรงม้าแรงบิดค่อนข้างเยอะนะครับรถสมัยใหม่เดี๋ยวนี้นะครับเขานิยมใช้รถเครื่องยนต์เล็กนะแล้วก็มีระบบอัดอากาศเข้าไปแทนนะครับมันจะดีตรงไหนรู้ไหมมันดีเรื่องภาษียิ่งซีซีรถน้อยภาษีรถยิ่งถูกนะครับตัวนี้ก็เป็นระบบเกียร์ cvt ตัวใหม่เช่นกันนะครับแอคขอถ้าใครเคยได้ขับก็จะรู้ว่าขับสนุกนะครับเป็นรถขนาดใหญ่แต่ไม่อืดแน่นอนนะครับแลวภายในอย่างกว้างเลยนะครับอันนี้ไฟท้ายเป็น l e d เป็น LED มีแค่ไฟเลือกกับไฟถอยที่เป็นหลอดไส้นะตัวนี้เป็นไฟ LED เต็มดวงนะครับ,นะรบสีเดิมสวยๆนะครับกันชนแนบสนิทนะครับไฟทับทิมเป็นหลอดยาวเลยนะเป็นหลอดใหญ่เลยนะค,คันนี้มีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยนะครับคันนี้คือรถแบบเดิมเลยนะไม่ได้มีชุดแต่งไม่ได้มีอะไรเลยนะครับเป็นรถแบบสแตนดาดเลยนะครับแล้วห้องเก็บสาระตอนหลังเนี่ยว่างเลยกว้างต้องบอกว่าไม่แพ้ตัวแคปรี่เลย นะครับนะไม่มีพื้นที่ตรงไหนที่ใช้งานไม่ได้ในด้านหลังนะครับกว้างสุดๆดนะกว้างสุดๆดนะครับเบาะแถว2นั้นก็เปิดเก็บของหยิบของได้นะครับตัวนี้ก็มีถาดยางให้เรียบร้อยนะครับเครื่องมืออยู่ครบนะครับแม่แรงที่ขัดล้อทุกอย่างเดิมครบหมดนะครับโครงสร้างตัวรถนะครับรับประกันตลอดอยู่การใช้งานนะครับนี่ดูโครงสร้างนะครับล้ออะไหล่เดิมนะครับโครงสร้างซีนทางมะพร้าวเดิมหมด อันนี้คือสีโรงงานนะสีนี้คือสีโรงงานนะผมบอกเลยว่าคุ้มๆกันเนี้ยนะคุ้มมนะครับไฟท้ายนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับสีเป็นไงเลิบสนิทเลิบสนิทนะไฟท้ายแท้นะครับรถสวยๆนะดูนี่เป็นไงข้างในนะหัวน็อตไม่มีขยับนะหัวน็อตไม่มีขยับฝาท้ายอันนี้ไม่เคยแก่ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยทําสีนะครับ นะแล้วสีตัวรถนะสังเกตได้เลยจากเงานะครับตอนนี้เวลาห้าโมงแล้วนะครับจริงๆว่าจะไม่ถ่ายแล้ว <laughs> มันเย็นแล้วแต่ว่าพอดีพรุ่งนี้หยุดนะครับก็เลยต้องจัดให้นักหน่อยนะดิสเพกสีล้อนะยางตัวนี้ก็เป็นยางแอดแบนนะเขาเรียกว่ายางมีแบรนด์นะยางตัวนี้นุ่มเงียบหนึบและแพงด้วยนะเบิก <laughs> ใหม่เส้นหนึ่งก็ประมาณ8ปดพันได้นะสำหรับยางตัวนี้นะครับแล้วดูนะภายในเป็นโทนสีเบจแต่ว่าเป็นออกแบบมันจะไม่ออกเหลือง ก็จะขาวๆนิดนึงนะครีมครีมนะสีจะเป็นครีมครีมแล้วตัวทรงตัวบ่อเนี่ยก็จะรับเอวไหล่หลังหมดเลยนะสมบูรณ์นะแผงประตูเป็นพลาสติกแข็งขึ้นรูปนะครับแล้วก็หุ้มด้วยหนังนะครับก็หุ้มด้วยหนังนะสลับกับลายไม้สลับกับลายไม้ตรงนี้ที่เป็นลายแบบด้านๆนะครับกระจกของเขาที่อยู่ตามนี้เป็นออโต้หมดเลยนะสังเกตจาครีมครีมตัวนี้นะครับวันนี้ก็ติดฟิล์มลามีนามาให้นะครับแล้วก็โลโก้ฮอนด้าที่กระจกนะครับคันนี้รถ กระจกเติมทุกบานนะครับภายในของแอร์คอร์ดนะก็จะต้องบอกเลยว่ากว้างนั่งสบายนะมีตัวลำโพงด้านหลังมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ครบ,ครบเลยนะเรื่องการใช้งานนะเป็นรถผู้บริหารแท้เลยขนาดแท้เลยนะครับสวยๆนะครับดูโครงสร้างเป็นไงดูเมนอาร์คครบเลย8 5 9 0 0 0บาทกับราคาที่ปรับใหม่ นะลอยขีบโรบอทยังอยู่เลยนะรถคันนี้ไม่เคยทําสีนอกในนะสีเดิมนะครับผมการันตีตลอดอายุการใช้งานนะคันนี้เราแถมปาาระกันเครื่องเกียร์รให้ด้วย1ปีนะครับมีแอร์หลังนะตัวบอยแอคคอร์ดเนี่ยถ้าเอาจริงๆถ้ามองว่าแบบพูดแบบไม่น่าเกลียดเลยคือเอาจริงว่านั่งสบายกวนะ่าแท็ลี่นะเพราะว่าระดับการนั่งของตัวบอร์ดเนี่ยมันจะมีความลาดไปด้านหลังมันทาให้แบบรับสรลีระคนนั่งพอสมควร แต่ข้างหลังเนี่ยกว้างาพอๆกันนะไอ้คอรแฮมรี่มันเป็นรถที่เขาเรียกว่าเป็นคู่แข่งกันจริงๆนะครับแต่หลายท่านเลือกแฮมเรี่เพราะว่าด้วยราคานะราคา Hon d a มันค่อนข้างแข็งนิดหนึง่งนะครับแต่ว่าคันนี้เราขายแบบขาดทุนเลย8,590 0 0บาทนะครับได้ Hon d a a แอคคอ G10 เครื่องยนต์ตัวใหม่คันนี้เป็นรุ่นลองพรีบอ BL, นะมันจะมี RS อีกตัวหนึ่งนะครับนะบแผ่นเพลทเดิมอยู่ครบนะครับซอกประตูซอก A ซอก B เดิมสนิทนะครับ ดูได้เลยนี่สติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับโครงสร้างด้านข้างนะดึงลงมาดูได้นี่นะครับทั้งคันนะทั้งคันรถไม่เคยกิ้งกีรังกาอะไรไม่มีแน่นอนนะครับรถเราจริงๆรถที่เป็นรถหน่วยงานนะ่ะมันดีตรงนี้แหละนะไอตัวเรื่องพวกประวัติศูนย์ทุกอย่างมันมีให้นะมันมีให้นะอย่างเช่นคันนี้ผู้มือวารันตีมีให้นะก็เข้าถึง ระยะ90,000ตอนนี้ลดเลขไม่90,005นะครับก็เข้าตรงนะ90,000ก็เข้าตั้งแต่แรกมาเหมือนกันนะก็เข้าตรง90,000นะคู่มือมีให้บุคเซอร์วิสมีให้นะครับผมบอกแล้วว่ารถที่เป็นรถผู้บริหารหรือว่ารถหน่วยงานโปรดเนี่ยมันจะดีตรงนี้อย่างเลยบางท่านรถบ้านก็ดีถ้าเอกสารอยู่ครบส่วนใหญ่รถบ้านบางทีเอกสารไม่ค่อยอยู่นะมันก็คุยลําบากนิดนึงนะครับแตนะ่เดี๋ยวผมพาไปชมฝั่งนู้นผมจะไปเปิดตัวหน้าจอที่เป็นจอตัว ไอทัสของ Honda ตัวนี้นะที่มันเป็นจอตั้งขึ้นมาแล้วนกะุญแจเป็นสมารท์ทคีย์เลสสองดอกกุญแจตัวนี้ก็จะทช้ระบบเหมือน Honda Civic ได้ก็คือเป็นรีโมทสตาร์ทนั่นเองนะครับกดล็อกรถกดปุ่มนี้ค้างไว้นะรถสตาร์ทเองนะครับเหมือนในตัวพวก Civic เ c ต่างๆนะเบาะเป็นเมมเบอรี่เห็นไหมครับเลื่อนเองนะครับเบาะเป็นเมมเบอรี่ซีดนะเปิดประตูมามันเลื่อนตำแหน่งให้เลยนะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่นะครับเมมเบอรี่ซีดสองจุด นะเบอร์ตะคูมันบันทึกไว้แต่ไม่รู้บันทึกของใครนะครับกระจกเป็นออโต้นะครับเซ็นทรัลล็อกปรับภาพกระจกมองข้างไฟฟ้าปุ่มเปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้นะครับเปิดไาท้ายอยู่ตรงนี้นะครับปุ่มเบนจินสตาร์ทนะพร้อมใช้งานนะครับหน้าจอนะความสว่างแอคชั่นคอนโทรลมีให้นะครับเนาะผมขออนุญาตปรับเบาะนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวขาติดนะครับขาค่อนข้างยาวนะครับนี่เ่ะมาเข้ามาข้างในละ นะครับเข้ามาข้างในแล้วของโวฮอนด้าคันนี้นะผมเหยียบเบรกผมกดปุ่มตาัดเลยดูหน้าจอนะครับมีรถสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับไมเก้าหมื่นห้านะครับแต่ผมขออนุญาตนะเปิดแอร์ก่อนนะผมกดออโต้เลยนะครับเปิดแอร์เลยกดออโต้เลยนะครับนะครับระบบซองสว่างคันนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบว่าแอร์แบบดูว์โซนนะครับซ้ายขวา นะเราผปิดก่อนใช้มันเป็นดูโอโซนนี่ฝั่งนี้ยี่ห้าจุดห้าฝั่งนี้ยี่สิบสี่นะครับมันเลือกได้ว่าจะเอาเป็นซิงเกิลหรือดูโอโซนนะครับส่วนใหญ่ก็เขาะจะใช้เป็นซิงเกิลโซนนั่นง่ายสุดจริงจรงแอร์ดูโอโซนมันถ้ามองจริงความต่างมันแทบไม่มีเลยนะั่าถึงฝั่งนี้เปิดสิบเก้าฝั่งนี้เปิดยี่ห้าแต่รถอยู่ในรถคันเดียวกันนะี่บอกไหมมันก็ทําให้อาจจะทําให้ระบบแอนะร์ทำงานน้อยลงแค่นั้นนะครับทํางานน้อยลง เฉยๆหน้าจอตัวนี้เป็นจอของ Honda เลยนะครับเป็นจอแท้เดิมโรงงานนะมันก็จะมี FM AM นะครับมีกล้องมีปุ่มกดกลับบ้านนะหลงทางกดปุ่มนี้ใช่ไหมครผมพูดเล่นนะ USB มี2พอร์ตนะครับรนะรบลูทูธได้นะครับใช้ได้หมดนะตัวนี้ทุกแอปพลิเคชันเข็มทิศทุกอย่างมีหมดครบนะครับแล้วก็เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะเข้าเกียร์ถอยหลัง กล้องก็จะขึ้นเวลากล้องขึ้นมันจะมีสารระดับให้เราดูนะครับให้เราดูว่าเราถนัดใช้แบบไหนนะอันนี้จะส่องตรงลองอไปเลยนะครับนะรเราปรับเป็นแบบนี้ไว้นะเป็นเลนแบบตัว U นะครับในนี้ก็จะมีตัวเอาท์เลตมีตัว Power Outlet แล้วก็ USB USB ที่มีลักษณะเหมือนโทรศัพท์ตัวเนี้ยคือเสียบแล้วถ้าใช้สายแท้เสียบนะครับมันจะซิงข้อมูล Google Map อะไรต่างๆขึ้นหน้าจอนี้นะ มันจะขึ้นหน้าจอเยนะใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ Apple นะในที่เท้าแขนก็จะมีอีก1จุดมันอยู่ด้านล่างตรงนั้นนะครับนะตัวนี้โหมดการขับขี่มีให้3โหมด Eco Mode แล้วก็โหมดธรรมดาแล้วก็โหมด Sport นะครับเบรกมือก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะเบรกมือไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะผมกด Eco จะดูหน้าจอนะครับผมกด Eco ปุ๊บหน้าจอเป็นสีเขียวเห็นไหม อันนี้คือผมปิดนะอันนี้คือโหมด normal นะครับถ้ากดอีกทีนึงเป็นสีแดงนี่คือโหมด sport เห็นตัวเัรงสื่อใี่มันขึ้นไหมตัว sport นะครับอันนี้คือ eco จะมีรูปใบไม้นะครับรถจะมันหน่วงหวงเคล่นเร่งแล้วประหยัดน้ำมันแต่ถ้าเป็นโหมด sport รถมันจะตอบสนองคัอนเร่งค่อนข้างดีนะจะขับสนุกมากขึ้นนะครับพวงมลาลัยก็จะเป็น full multi function เลยซ้ายขวาแลนะมี cruise control มาให้ตัวนี้นะครับมาพร้อมระบบเกียร์ paddle shift นะบ,บวกลบมีให้ที่ปัดน้ำฝน auto ออต นะครับที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้นะครับแล้วก็ไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับตัวนี้สําคัญคือมีตัวเลนบอทมาให้เนี่ยกดพอกด,กดปุ๊บภาพจะขึ้นมุมที่อยู่ซ้ายมือคือมุมอับสายตาที่อยู่ด้านซ้ายของเรานะครับอันนี้คือวิธีการใช้งานนะครับหรือจะเปิดไฟเลี้ยวเฉยก็ได้เนี่ยพอเปิดไฟเลี้ยวนะเปิดไฟเลียนะเเล้ยวปุ๊บมันก็จะตัดขึ้นเลยนะครับเวลาปิดมันก็จะดอกหรือว่าถ้าเรายังไม่เลี้ยวเราจะกดดูเฉยแล้วก็กดที่การไฟเลี้ยวแค่นั้นเองนะครับอันนี้คือการใช้งานของเขาเนาะนะครับเดี๋ยว ให้ชมห้องเครื่องนะครับจะได้ตัดสินใจได้เลยว่าจะเอาไหมแอร์คอร์ดคันนี้จะเอาไหมกับส่วนลด1นึ0 0 0บาทนะครับส่วนลด1นึ0 0 0สบาทราคาเดิมนะครับ9 8 9นะครับราคาเดิม9 8 9นะครับราคาใหม่นะแปดแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทแปดแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทผมบอกเลยว่าคุ้มคุ้มแบบจุกๆนะครับแปดแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับคันนี้นะครับ อาจจะถ่ายหน้าหน่อยเพราะว่าผมอยากให้ดูออปชันเล็กๆน้อยๆของยุตตัว Honda นะครับจริงๆออปชันน่ะมันจะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ถ้าเป็นเรื่องการใช้งาน Honda เขาจะเน้นไปที่เครื่องยนต์เขาจะเน้นไปที่เครื่องยนต์เป็นหลักเลยนะครับเรื่องการใช้งานเรื่องการดูแลออปชันก็เอามีแค่พอใช้ประมาณล็อกคอมเรลฟูดคอนโทรลเกียร์แพดเดิลชิพไปหน้าเปิดปิดออโต้เลนบอตแค่นั้นเขาทำเลนบอตมาแทนบายสปอร์ตถ้าเป็นโตโยต้ามันจะเป็นบายสปอร์ตนะครับมันก็มีความต่างกันอยู่เท่านี้แต่เครื่องยนต์ที่ผมบอกกเลยว่าิน นะครับันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีมเอิร์ธนะครับเป็นบล็อก l 1 5เป็นเครื่องยนต์1,500งพซีซีเทอร์โบเดียวครับตัวเทอร์โบอยู่หน้านะมันจะมีแผ่นกันความร้อนอยู่ตรงนี้นะเครื่องยนต์เป็นตัว4สูบเรียงนะอันนี้เป็นคอยแยกอิสระนะครับระบบเกียร์ cvt นะครับนะแล้วก็โครงสร้างตัวรถนะครับดูดีๆนะะเห็นไหมว่าเดิมนะเป็นอาร์คครบนะซีนเดิมครบนะครับเป็นอาร์คด้านบนนะครับกิ๊บๆแบบนี้นะตัวรถคันนี้ไม่เคยกระทบเลยนไม่เคยกระทบเลย ดูฝากระโปงนะหัวน็อตเดิมน,นะครับนะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่ถูกพัฒน,นามาใหม่นะใช้เทอร์โบชาร์เจอร์นะเป็นตัวอัดอากาศนะเพิ่มแรงบิดแรงมา้านะครับเพราะว่าหลายท่านกังวลว่าเฮ้ยรถคันใหญ่นตะใช้เครื่องพันห้าเองไวเหรอจริงๆผมบอกเลยว่าเหลือนะไปดู c r v ดีเซลสิซ r v ดีเซลอ่ะเครื่องพันหกเทอร์โบกับรถเจ็ดที่นั่งนะครับยังแบบลอยๆเลยสบายสบายเลยครับนะฝากระโปงเดิมนะครับสนะติ๊กเกอร์มอ,อก,กอ,อยูครบ นะครับหัวน็อตนี้ไม่เคยแกะนะครับทุกอย่างเดิมหมดนะครับถ้าใครสนใจคันนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย0626407776นะครับกับผมเนททอโต้ครับ